เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ top ห้าของเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับชุดสวยๆนะครับจาก จี แอล Garland Design ครับ เอาละครับทุกท่านครับ ในช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยที่เราจะทราบกันแล้วนะครับว่าใครนั้นจะคือ Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ คนใหม่ แต่ว่าในช่วงนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นกับการประกาศตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสามนะครับซึ่งจะมีทั้งสิ้นสองท่านด้วยกัน และในช่วงนี้ครับ ผลสำหรับตำแหน่งต่างๆอยู่ในมือของผมแล้วผมขออนุญาตขยับไปทางด้านหน้าสักเล็กน้อยนะครับ และในช่วงนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นกับการประกาศนะครับรองอันดับสามท่านแรก Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ เอส เอ็ม เค หนึ่งหนึ่ง ครับวีรินแก้วปุกครับณโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสงครามครับคุณสุภาพรสิริไกรวัฒนาวงศ์ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งรองอันดับสาม Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสงครามเป็นอย่างสูงนะครับ ไปต่อกันที่รองอันดับสามท่านที่สองครับ ซึ่งได้แก่ เอส เอ็ม เค เอส เอ็ม เค หนึ่งศูนย์ ครับจีนาภาทองเพ็ง และนอกจากนี้ครับ ผมขอเรียนเชิญคุณสันติบุตรตรงคณารัตน์ครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งรองอันดับสาม Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ขอขอบคุณนะครับคุณสันติบุตรตรงคณารัตน์เป็นอย่างสูงครับ ไปต่อกันที่ตำแหน่งต่อมาครับกับรองอันดับสอง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ และ รองอันดับสอง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ เอส เอ็ม เค เอส เอ็ม เค หนึ่งสาม ครับชนิดาแก้ววิชัย และตอนนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณวรานุชหานสืบสายผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับกับรองอันดับสอง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ขอขอบคุณนะครับคุณวรานุชหานสืบสายผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณด้วยนะครับและขอแสดงความยินดีกับรองอันดับสองของเราด้วยนะครับเอาละครับทุกท่านครับและในช่วงเวลานี้เหลือสองหมายเลขด้วยกันนะครับนั่นก็คือ เอส เอ็ม เค ศูนย์หก และ เอส เอ็ม เค ศูนย์สอง ขอเชิญทางด้านหน้าเลยนะครับทั้งสองท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ หมายเลขและรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปคือเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ และจะเป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรสงครามเข้าสู่การประกวดบนเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนมีนาคมปีหน้าครับ หมายเลขอะไรดีครับ และ ตำแหน่ง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ เอส เอ็ม เค เอส เอ็ม เค ศูนย์หก ครับ นั่นหมายความว่า เอส เอ็ม เค ศูนย์สอง ครับพัทรวดีลิมาคมคือรองอันดับหนึ่งครับ และในช่วงนี้ครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่งก่อนนะครับขอเรียนเชิญคุณหมวยศิราพรพัสบุตรครับประธานกรรมการบริษัท เอ เอ็น ซี กรุ๊ปให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับ เอาละครับทุกท่านครับและนี่คือรองอันดับหนึ่ง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ครับภัทรวดีลิมาคม เอาละครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับภัทรวดีลี่มาคมรองอันดับหนึ่ง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ครับ และขอเรียนเชิญคุณหมวยยังอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับเพื่อมอบตำแหน่งนะครับกับผู้ชนะ Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ขอเสียงปรบมือให้กับ เอส เอ็น เค ศูนย์หก วิกันดาโคตร ซึ่งเธอจะได้รับนะครับเงินรางวัล สามหมื่น บาท โทรฟี่ประจำตำแหน่ง สายสะพาย ช่อดอกไม้นะครับ และที่สำคัญนะครับกับมงกุฎประจำตำแหน่งนั่นก็คือ The Path of the True Identity
ขอ inner ตัวแม่เลยนะ ถ่ายรูปอ่ะ ตัวแม่นะ
มอบรางวัลสวยมากเลยค่ะ
ขอ inner ตัวแม่เลยนะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ซึ่งเธอนั้นนะครับจะเป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรสงครามครับเข้าสู่การประกวดบนเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับในเดือนมีนาคมปีหน้าด้วยนะครับ
คือว่ายน้ำยอดเยี่ยมแน่นอน ตีลังกาเลย ตีแล้ว ตีลังกาเลย วันวอล์กเลย แล้วบนไว้หรือเปล่า
เอาละครับ และในช่วงนี้ครับ เราจะเข้าสู่ช่วงวินาทีในการสวมมงกุฎประจำตำแหน่ง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ขอเรียนเชิญคุณหมวยนะครับ
ตัวแม่หนึ่งช็อต
และทุกท่านครับ นี่คือมงกุฎประจำตำแหน่ง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ กับ The Path of True Identity รวมถึงเรายังมีช่อดอกไม้สวยๆนะครับ ซึ่งเป็นช่อดอกไม้ประจำตำแหน่ง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ
สวยมาก สวยมาก
สวยถูกใจกองเชียร์ไหมครับ
แม่ผมรักมากเลยอ่ะมองขวานิดนึงครับ มองเอียงนิดนึงมองไปทางขวาหน่อย
ถูกต้องถูกต้อง
นี่แหละครับ ซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นวินาทีแห่งความภาคภูมิใจของเธอผู้นี้ครับ และจะเป็นตัวแทนของนะครับชาวสมุทรสงครามทั้งจังหวัดครับ ในการเข้าสู่นะครับการประกวด Miss Grand Thailand ต่อไป และเรายังมีช่อดอกไม้สวยๆนะครับ เป็นช่อดอกไม้ประจำตำแหน่ง Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณหมวยเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณคุณหมวยด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับถึงเวลาอีกหนึ่งช่วงที่ทุกคนรอคอยครับเราจะให้เธอนั้นนะครับได้ First Walk นะครับในฐานะ Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ และในช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้กับ Miss Grand สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบสี่ วิการดาโคตรคำ ทุกท่านนะครับอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับเธอผู้นี้นะครับในการประกวดบนเวที Miss Grand Thailand ต่อไปนะครับในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับและสามารถติดตามนะครับกิจกรรมต่างๆของ Miss Grand สมุทรสงครามได้นะครับทาง Facebook Fanpage Miss Grand สมุทรสงครามนะครับสำหรับในวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านทาง YouTube Channel Grand ที วี รวมถึงทุกท่านที่อยู่ณโรงแรมอัมพวาหน้านอนนะครับแล้วเราจะพบกันบนเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนมีนาคมปีหน้าสำหรับวันนี้ครับ Have a grand night ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
พิธีกรหล่อมากเลยค่ะ
เออพี่จะเปิดไฟไฟอาคารนะพี่จะเปิดไฟอาคารนะ
เอาละครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะครับได้ถ่ายภาพนะครับรวมถึงนะครับผู้สนับสนุนและคณะกรรมการทุกท่านนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับและขอเชิญท่านแรกครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสงครามครับคุณสุภาพรสิริไกรวัฒนาวงศ์ครับ เรียนเชิญท่านตรงกลางเลยครับ